เราก็ หมักน้ำยาทิ้งไว้ประมาณ5นาทีถึง10นาทีแล้วเราก็ค่อยขัดตามร่องพวกนี้มันจะขาวสะอาดมากเลย นะครับดูนะครับดูความแตกต่างนะครับ ดูความแตกต่าง ดูความแตกต่างนะครับตรงนี้เราขัดนะครับตรงนี้เราขัดนะครับตรงนั้นเรายังไม่ขัดครับ ดูนะครับ เนี่ย ตรงที่เรายังไม่ขัดนะครับเราหมักน้ำยาเรายังไม่ขัด มันจะเป็นสีดำๆในร่องกระเบื้องพอเราขัดแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับนี่ดู ความแตกต่างของมันนะครับ ดีกว่าการถูด้วยนะครับ เวลาเราถูเราก็ถูให้มันแห้งเฉยๆแต่ตามร่องเนี่ย ไม้ถูเราก็ไม่ถูเหมือนแผ่น เป็นไนล่อนขัดนะครับ ดูนะครับ นะครับดูนะครับดูความแตกต่าง ดูความแตกต่างนะครับ นี่ เครื่องตัวนี้ก็ประมาณ 20,000ได้นะครับ ผมก็จำหน่ายน้ำยาอุปกรณ์ทำความสะอาดเนี่ย เป็นอุปกรณ์น้ำยาเครื่องขัด สั่งจากโรงงานโดยตรงเลยนะครับ สั่งจากโรงงานเลยเป็นของที่ได้มาตรฐานมากเลยเขาขายอยู่ประมาณ 20,000 ครับเครื่องตัวนี้ 20,000 นิดๆประมาณนี้ ถ้าสั่งสินค้าเยอะเราก็อาจจะมีส่วนลดให้นะครับ อาจจะลดให้บ้างนะครับ ลดได้นิดหน่อยตาม ความเหมาะสม นะครับดูความแตกต่างของการ ขัดกับการถูนะครับ แต่ถ้าเราขัดแล้วเนี่ย มาดูตรงนี้ นะครับหยุดเครื่องไว้ก่อนแล้วเราก็จะมารีดน้ำดูนะครับ เราจะรีดออกดูนะครับ ตัวนี้ขาวนะครับร่องขาวนะนี่ ขาวไหมครับขาว ขาวเลยนะครับ เราลองมารีดตรงนี้นะครับตอนนี้เรายังไม่ขัดนะครับตรงนี้เรายังไม่ขัดเนี่ย ที่สังเกตกันไหมนี่ฮะนี่ฮะ ติดกันเยอะไหมตรงนี้นะครับนี่ ดู อันนี้คือเราขัดแล้วตรงนี้เรายังไม่ได้ขัด ส่วนเม็ดสีที่ฝังเราเด็กแซะแซะแซะหน่อยก็โอเคนะครับต่อไปผมจะขัดให้หน้ามันเหมือนกันเลยนะดู นะครับ จะขัดให้หน้าเหมือนกันเลยนะครับดูนะครับ จะขาวเนียนเท่ากันหมดเลยนะครับ นี่ครับ ค่อยๆขัดครับไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบใจเย็นๆขัดไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าเป็นชุดรีดทีมเนี่ยถ้างานขนาดนี้งานขัดล้างต้องมีทีม5 คนถึง 7 คนก็ได้ครับก็จะพอดีเลย5 ถึง 7 คนนะครับแล้วก็ดูลักษณะงานว่า เราจะใช้คนเยอะ มากหรือคน งานเยอะงานน้อยเราต้องดูกำลังคนด้วยว่า ดูหน้างานก่อนนะครับ ว่าจะใช้คนประมาณกี่คนกี่วันเสร็จนะครับ แล้วทำงานเราก็ต้องทำแบบเป็นมืออาชีพเป็น ทีมนะครับเป็นทีมเลย ถ้าจะทำคนเดียวทำไม่ได้หรอกครับ ต้องมีทีมทำนะครับเป็นทีมชุดหนึ่งก็ทีมหนึ่งก็ประมาณอย่างน้อย5 คนนะครับ ถ้าจะให้สมบูรณ์แบบจริงๆก็เป็นงานขัดล้างเนี่ยชุดหนึ่งสมบูรณ์แบบจริงๆก็อยู่ที่7 คนนะครับจะพอดีเลย คนหนึ่งจะขัดคนหนึ่งเตรียมน้ำอีกคนหนึ่งม็อบรีดน้ำสกปรกน้ำสะอาดนะครับ นะครับดูนะครับ นะครับดูนะครับ พอขัดเสร็จปุ๊บ คนต่อไปก็ไปรีดน้ำสกปรกออกนะครับ ส่วนอยู่ด้านมุมนี้เราจะใช้ นี่ครับเป็นแผ่น สกอตไบรท์ก็ได้ครับ เอาแผ่นสกอตไบรท์นะครับไล่ขัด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 บริเวณที่ว่าเครื่องเข้าไม่ได้นะครับแล้วมันจะขาว สะอาดเนียนเท่ากันหมดเลยกับสกอตไบรท์ขัดขัดขัดนะใช้เท้าก็ได้ครับขัด ประหยัดด้วย ไม่เมื่อยนะครับไม่เมื่อย ใช้สกอตไบรท์เหยียบเท้าเหยียบถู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  มันก็เนียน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 อย่างนี้ครับโอเคนะครับ แล้วต่อไปเราก็จะรีดน้ำสกปรกออก นะครับ รีดน้ำสกปรกออกส่วนที่มีเม็ดสีเราก็แซะออก นะครับนี่ แล้วก็รีดออกนะครับ รีดก็รีดไปทางแนวเดียวกันนะครับ รีดไปเลยครับรีดไปเลย ส่วนอยู่ด้านนอกก็รอดักน้ำเพื่อจะไปลงบันได นะครับ เนี่ยขั้นตอนง่ายๆครับแต่เครื่องนี้มันค่อนข้างจะแพงหน่อย นะครับถ้าซื้อร้านปลีกก็หลัก2ขึ้นนะครับ ประมาณ 20,000 ขึ้นได้ 19,000 20,000 ได้ นะครับถ้าซื้อปลีกนะ แต่ผมขายหมดแล้วครับทั้งปลีกทั้งส่งขายหมดใครซื้อผมก็ขายหมดแล้วครับ ผมขายหมดเลย เนี่ยขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาน้ำมาล้างนะครับเพื่อไม่ให้น้ำยาตกค้าง นะครับส่วนมากเราจะล้างแค่นี้ก็พอแล้วครับ ส่วนมากจะล้างตามมุมแล้วก็รีดออกหาด้านนอกมุมกว้างนะครับ เนี่ย แค่นี้ก็ใช้ได้ครับเนี่ย แต่เวลาล้างอย่าให้มันโดนเครื่องนะครับถ้าโดนมอเตอร์เดี๋ยวมันจะช็อต นี่ครับ เราก็ ถอยเครื่องออกมานะครับ แล้วก็ถอยเครื่องออกมาเลย ถอยเครื่องออกมาเลย ถอยเครื่องออกมา แล้วก็เราก็มารีดน้ำสะอาดออกทีนี้ ก็เสร็จแล้ว นะครับไปเราก็ถูพื้นให้มันแห้งนะครับ จะถูไม้หนึ่งไม้สองไม้สามนะครับปกติจะถูสามไม้นะไม้หนึ่งเปียกไม้หนึ่ง เนี่ยม็อบไปเลยครับม็อบเลยไม้สองนี่ก็คือ น้ำมันหมาดนะครับ ส่วนไม้ที่สามนี่ก็คือเราถูให้แห้งเลยนะครับ นะไม้ที่หนึ่งคือไม้หมักนะครับ หมักน้ำยาทิ้งไว้5 นาที10 นาทีประมาณนี้เราดูพอดูว่าโอเคน้ำยาเข้ากับพื้นกับร่องกระเบื้องแล้ว เราก็หมักไปแล้วก็ขัด แล้วก็พอขัดไปปุ๊บเราก็รีดน้ำสกปรกออกนะครับ พอน้ำสกปรกออกปุ๊บตามด้วยน้ำสะอาดล้างให้สะอาดนะครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็ต่อไปไม้ที่สอง เราจะ มอบน้ำหมาดๆนะครับ ไม้ที่สองก็มาถูเลยครับไม้แห้งครับมาถูพอมันเปียกปุ๊บเราก็ไปบิดน้ำให้มันหมาดๆแล้วก็มาถูไม้สองนะครับส่วนไม้ที่สามคือไม้แห้งเราก็ถูให้แห้งในไม้ที่สามเก็บงานเลยนะครับ เจอเม็ดทรงเม็ดสีอย่างนี้เราก็ใช้เหล็กแซะยืมเหล็กแซะเลย ถูไปเนี่ยเราเจอเม็ดสีอย่างเงี้ยเราก็ใช้เหล็กแซะเม็ดนะครับเนี่ยเหล็กแซะ แซะไปด้วยถูไปด้วยครับเนี่ย เราต้องทำให้มันมีความสุขในการทำงานไม่ว่าอาชีพใดก็ตามนะครับ อาชีพไหนก็ตามที่เราทำแล้วมันมีความสุขมันก็สนุกกับมันไป ตลอดนะครับเนี่ยครับก็ถู อันนี้คือไม้สองนะครับ เนี่ยเวลาถูเราต้องกลับผ้าบ่อยๆนะครับ เพื่อให้ผ้ามันไม่อมน้ำนะฮะ เนี่ยนี่ไม้สองนะครับ นี่ไม้สอง เจอสีแล้วก็แซะไปนะครับต่อไปไม้สามคือไม้แห้ง ใช้แต่ละงานแต่ละงานที่เราบำรุงได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาถูพื้นน้ำยาสุขภัณฑ์ห้องน้ำฆ่าเชื้อดับกลิ่นดันฝุ่นสแตนเลสนะครับ แล้วแต่หน้างานว่าจะใช้น้ำยาตัวไหน เราจะอบรมแม่บ้านก่อนแล้วก็ทดสอบแม่บ้านดูก่อนว่าตัวนี้ใช้กับตัวนี้ เวลาทำงานไปแล้วมันจะได้ไม่ผิดพลาดในการทำงานนะครับหรือว่าเราผิดพลาดเราก็ผิดพลาดน้อย แต่ทางที่ดีอ่ะผมไม่อยากให้ผิดพลาดเลยแต่มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับบางคนบางครั้งเราก็ต้องมีบ้างในเรื่องผิดพลาดนะครับไม่ว่าจะมากหรือน้อยนะครับ เราก็ต้องพร้อมที่ว่าจะปรับปรุงแก้ไขในส่วนที่ว่าเรา พลาดไปแล้วนะครับ ไม่มีใครหรอกครับไม่เคยพลาด ถ้าตัวเองผมไม่เคยพลาด โดนลูกค้า complain มาคอมเมนต์มาจุดนั้นจุดนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็โอเคแล้ว ก็ดูขึ้นใสดีก่อนต่อไปผมจะขัดล้างให้หมดแล้วก็จะมาดูกันว่า ตอนที่เราขัดเรารีดน้ำล้างน้ำออกแล้วเนี่ยเราจะรีดน้ำสกปรกออกไปแล้วก็เอาน้ำสะอาดล้างแล้วก็ม็อบไม้หนึ่งไม้สองนะฮะก็ให้แห้งแล้วก็คือจบขั้นตอนการขัดล้างนะครับปรึกษาได้นะครับ เรื่องน้ำยาเรื่องขัดล้างเรื่องปั่นเงาอย่างนี้ แล้วก็ช่วงต่อไปก็เจอกันใหม่นะครับถ้าเป็นงานขัดล้าง ลอกแว็กเคลือบเงาพื้นเนี่ยจะมีขั้นตอนการลงแต่ละอย่างอยู่ แต่วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ